เป็นกันบ้างไหมคะ เวลานั่งทำงานนานๆเนี่ยรู้สึกตึงปวดร้าวไปถึงคอบ่าไหล่รวมไปถึงเบ้าดวงตาของเรานะคะ อาการตาล้าพวกนี้เนี่ยทำให้เรามีปัญหาในการทำงาน วันนี้ครูขวัญใจค่ะ มีท่าโยคะ ก็ฝึกแค่วันละ 5 นาทีเนี่ยจะทำให้หายจากอาการปวดเหล่านี้เลยค่ะ ท่าแรกนะคะ เราจะนั่งหลังตรงนะคะ มองตรงก่อนด้านหน้า ศีรษะตั้งตรงไว้ หันดวงตาของเราไปทางด้านขวาค่ะ มองกลับมาตรงกลาง และมองไปทางด้านซ้าย กลับมาตรงกลางนะคะทำประมาณ 2-3 ครั้งได้ค่ะท่าที่ 2 ค่ะ กรอบรูปดวงตาของเรานะคะ เป็นวงกลมไปทางด้านขวา และกลับไปทางด้านซ้ายกันค่ะ ลองทำดูค่ะ ท่าที่ 3 นะคะ ถูมือให้เกิดความร้อน นำฝ่ามือมาประกบบริเวณรอบๆดวงตา อังไว้ประมาณ 30 วินาที ค่อยๆลดมือกลับ ท่าที่ 4 ค่ะ neck roll เราจะเอามือนะคะทางด้านขวามาจับที่หูทางด้านซ้าย เสร็จแล้วเอียงต้นคอของเราเบาๆ ไปทางด้านขวา กดคางมองที่หน้าอกลงมา หรือเราสามารถใช้มือซ้ายกดหัวไหล่ซ้ายลงไป เพื่อไม่ให้ไหล่เรายกขึ้น อยู่ในท่านี้ 3-5 ลมหายใจได้ แล้วค่อยๆ ยกศีรษะกลับขึ้นมาค่ะ ท่าที่ 5 นะคะ shoulder roll ค่ะ ขยับหมุนหัวไหล่กัน ยกหัวไหล่ขึ้น หมุน แล้วกดไหล่ลง ยกขึ้น หมุนหัวไหล่ และกดไหล่ลง ทำประมาณ 3 ครั้ง ค่อยๆ กดลง จากนี้ให้ reverse กลับด้วย หมุนจากด้านหลัง ยกขึ้น แล้ว ลงมาข้างหน้า ท่าที่ 6 ค่ะ Eagle Arm เดี๋ยวเรากางแขนทั้งสองข้างออกไปด้านข้างค่ะ แขนขวาอยู่ข้างล่าง ข้อศอกพันเข้าหากัน พันมาถึงข้อมือ มองตรงมาข้างหน้า กดไหล่ลง กดศอกลง แล้วยืดอกขึ้น ทำประมาณ 2-3 ลมหายใจเช่นกันนะคะกดคางลงด้วยก็ได้ เพื่อยืดสะบักด้านหลังค่ะ แล้วค่อยๆ ยกศีรษะกลับขึ้น อย่าลืม save และแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆในออฟฟิศของคุณได้ฝึกด้วยกันนะคะ